เฮ้ยได้เวลาของว่างแสนอร่อยแล้วฉันจะทำแพนเค้กแต่จะไม่ใช่แพนเค้กธรรมดาธรรมดามันต้องดูดีแล้วก็อร่อยด้วย ก็นะใครๆก็ชอบเฟรนช์ฟรายใช่ไหมต่อไปก็ลงสีกล่องแล้วก็รอให้แพนเค้กสุกแล้วกลับด้าน อืมหอมมากเลยอะ ดูสิ แพนเค้กขายแพนเค้กจ้ามาซื้อตอนยังร้อนๆเลยเฮ้ยกิจการไม่ค่อยดีเลยโอ้ลูกค้ามา มีอะไรเนี่ย แพนเค้กโฮมเมดแสนอร่อยครับ โอ้ซื้อสักชิ้นแล้วกันคุณต้องชอบแน่ๆครับอืมกลิ่นหอมดีลองชิมเลยแล้วกันนะแหละฉันไม่เอาให้หมากินด้วยซ้ำอ่ะ มันควรลงถังไปซะกล้าดียังไงนี่เป็นสูตรคุณยายผมนะคุณยายนายควรไปเรียนทำอาหารก่อนนะเฮ้ยกรี๊ดเลยกรี๊ด <laughs> เยี่ยมเจ้าเด็กนี่ยังอยู่กับฉันเรื่องไม่จบแค่นี้แน่เออเออช่างเหอะ ยินดีต้อนรับสู่ challenge แพนเค้กธีมคือเจ้าตัวน้อยน่ารักนี่และจำไว้นะว่ามันต้องเป็นในรูปแบบของแพนเค้กแหมง่ายจริงๆเลยนะเอาละทำให้เสร็จๆไปดีกว่าฉันยุ่งอะ ดูนี่สิฉันจะเริ่มต้นด้วยโครงร่างก่อนแล้วใบหน้ามันเหมือนกับการวาดแมว ฉันจะใช้สีแดงสำหรับแก้ม แล้วก็ปาก เสร็จแล้วก็จะใช้สีเหลืองเติมส่วนที่เหลือ ฉันนึกว่ามันควรจะยากกว่านี้ซะอีกอะ อย่างน้อยก็พอฆ่าเวลาได้ ฉันแค่ต้องอยู่ในเส้น แล้วก็รอให้ส่วนผสมแพนเค้กเซ็ตตัว น่าจะนานพอแล้วดูสินี่มันงานศิลปะชัดๆฉันว่าคุณต้องชอบแน่งานของผมเสร็จแล้วทึ่งกับผลงานของผมสินะ แต่อย่าเพิ่งตบมือเกลียวกราวล่ะจะพูดอะไรได้ล่ะผมมีพรสวรรค์น่ะรวยหล่อแล้วก็มีหัวศิลป์ยังโสดอยู่ได้ไงเนี่ยแล้วโอ้ต้องไปหยิบของอีกอย่างยังขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ต้องโรยผงทองด้วย ทองนี่ยังสดอยู่เลยฉันไปเก็บมาเมื่อเช้านี่เองอะ แค่เพิ่มสิ่งพิเศษเล็กน้อย ฉันดูอะไรอยู่เนี่ย มีเงินแต่ไร้รสนิยมสุดๆ ฉันกินเจ้านี่พร้อมกับไข่ทุกเช้ามันเพิ่มความกรุบกรอบนี่ไง นี่คือแพนเค้กราคาแพง ฉันต้องเอาชนะผู้ชายคนนี้ให้ได้แต่ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะรู้แล้ว นี่คือเวลาที่ฉันจะได้เฉิดฉายมาเริ่มกันก่อนอื่นต้องใช้แพนเค้ก mix สีดำก่อนฉันจะวาดวงกลมจากนั้นจะวาดวงกลมเล็กๆข้างใน ฉันจะใช้สีแดงที่ครึ่งบน จากนั้นวงกลมด้านในสีขาวจากนั้นก็ครึ่งล่างโว้วมันสุกเร็วมากเลย โปเกบอลของฉันเอง อืมฉันกินตอนนี้ได้เลยด้วยซ้ำแต่ยังกินไม่ได้ แล้วก็ส่วนเจ๋งๆมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว yes ตามที่วางแผนไว้เลยอะ เฮ้อมันหายไปไหนอะ ไม่ใช่แล้วนะ นายทำอะไรลงไปอะ หมดเวลาแล้วส่งแพนเค้กมา วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอาหารเช้าเพราะงั้นฉันก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยล่ะฉันจะเริ่มด้วยจานนี้อืมใช้สีได้ดีมาก แล้วก็สำหรับรสชาติ เบาและนุ่ม อร่อยมากเลย เฮ้อไม่เห็นมีแพนเค้กเลย ล้อกันเล่นเหรอ งั้นฉันกินทองแทนแล้วกัน ไม่เคยลองชิมมาก่อนเลยอะเอาแล้วนะ เฮ้อเฮ้ย ไม่เห็นอร่อยเลยอะคิดอะไรอยู่อะทีนี้ก็ง่ายเลยนายชนะไป ว้าวฉันเก่งที่สุด ไม่แฟร์เลยเขาชนะฉันได้ไงอะ ยอมรับเหอะนายไม่มีปัญญาซื้อแน่ไม่อยากซื้ออยู่ดีอะพร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยังนี่คือแรงบันดาลใจของคุณดูขนาดของหินนี่สิ ในที่สุดก็มีสิ่งที่ฉันสนใจ ว้าวมันวิเศษมากอยากได้จัง มันจะเข้ากับเพชรเม็ดใหญ่อีกเม็ดของฉันอยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหมงดงามจริงๆเลยเนอะฉันว่าฉันหลงรักแล้วล่ะเป็นอะไรที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยอะแน่นอนว่ายกเว้นตัวฉันเอง ใจเย็นนะพวก ช่วยลดแสงลงหน่อยได้ไหมมันแสบตา ฉันต้องใส่แว่นกันแดดเนี่ย เอ้ยเขายังชั่ว ฉันดูสดชื่นละ ถ้าฉันเห็นนายก็คงเห็นว่านายอิจฉาแน่ๆเออช่วยหน่อยสิ เออหวังว่านี่จะเป็นแพนเค้ก mix นะ ฉันจะเริ่มด้วยการวาดสามเหลี่ยมแล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นเพชร เราจะใช้หลายๆสีเลยมันจะเป็นเหมือนเงาสะท้อนหลากหลายจากข้างใน เอาละตอนนี้ก็พลิกมันได้แล้วฉันว่าฉันพอใจแล้วล่ะเอาออกมาจากเตาเลย ดูเป็นไงมั่ง ขอให้ออกมาดีด้วยเหอะ ฮะ เสร็จแล้ว นายทำเสียอารมณ์หมดอ่ะเฮ้อขอโทษทีฉันมีงานต้องทำอ่ะ นี่จะทำให้ฉันเจ็บมากกว่าที่นายเจ็บซะอีกฉันจะจดจำนายไปตลอดดีที่มันได้ผล แขนคู่นี้บดขยี้ได้ทุกสิ่งโปรยลงมาเลย ดูสีสันพวกนี้สิสวยจริงเลยนะว่าไหมทำไมต้องมีเพชรเม็ดเดียวในเมื่อมีหลายเม็ดได้อะนี่แหละสไตล์ฉันอย่าบอกหมอฟันฉันล่ะ <laughs> แค่ล้อเล่นนะอารมณ์ขันสไตล์คนรวยแล้วใครชนะรอบเนี้ย ฉันต้องดูก่อนส่งจานมาสิ ชอบตอนนี้จังแฮะ ว้าวดูเจริญตาจริงๆฉันเริ่มด้วยอันนี้นะ เป็นเพชรที่อร่อยมาก ขอชมเชฟเลย เยี่ยมมากบราโวเจเรต ฮึมแล้วมีอะไรอีกนะ นั่นมันเพชรจริงเหรอลองชิมหน่อยแล้วกันโอ้ยฝันฉันคิดอะไรอยู่นะ ลาก่อนรอยยิ้มสวยๆของฉันฉันทำอะไรลงไปถึงได้เจอเรื่องแบบนี้เจเรตชนะรอบนี้ห้ามโต้แย้งเลย ไม่นะหน้าขายหน้าชะมัดโอ้ yes วู้วู้ไม่อยากเชื่อเลยผลตัดสินนี้จะตามหลอกหลอนฉันไปตลอดชีวิต ฉันตื่นเต้นแล้วก็พร้อมจะเริ่มทำแล้วล่ะ นายแพ้แน่ น่าตื่นเต้นจัง เอาเลยนะทาดา รออะไรอยู่เล่า ว้าวชอบพวกนั้นจัง มีไอเดียเยอะแยะเลยอ่ะ ฮะ นายเป็นไรอ่ะ นายควรจะได้ดูนี่ ฉันมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ฉันรู้ ฉันรู้ เจ๋งสินะ ทักทายเพื่อนตัวน้อยสิ เฮ้ย ดูเจ้าขี้แพ้นะสิ นายว่าไงนะ นายพูดจาทำร้ายจิตใจฉันอยู่นะ เออ ฉันมีอะไรอ่ะ เออ อะไรกันเนี่ย โอ้น่าผิดหวังชะมัด โลกนี้โหดร้ายจริงๆเลยอ่ะ แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เขาว่าอะไรนะ โอ้พูดแบบนั้นไม่ได้นะ แต่ก็เห็นด้วย เขาเป็นแบบนั้นจริงอ่ะ เอาละมาทำแพนเค้กกันดีกว่า เริ่มด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เพิ่มขา แล้วก็วาดหน้า จากนั้นก็แขนหยิกยุย ได้เวลาลงสีแล้ว ฉันจะวาดรอบขอบด้วยสีเขียวเข้มนี่ มันจะช่วยเพิ่มเงา ฉันกำลังทำอย่างจริงจังเลยนะ แล้วก็ใช้สีเขียวอ่อน ฉันจะเติมช่องว่างด้วยสีนี้ ฉันว่ามันสุกแล้ว ฉันคิดว่าคุณต้องประหลาดใจแน่ ว้าว ฉันควรจะเป็นศิลปินนะ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของฉันเลย จะกินก็น่าเสียดาย ว้าว มันสวยไม่เบาเลยอะเฮ้ย ผู้ตัดสินไม่มีข้อโต้แย้งสินะ งั้นเหรอ ฉันต้องโต้คืนให้ได้ ฉันทำได้ ฉันจะทำ Blue Monster ฉันจะเริ่มด้วยโครงร่างก่อน แล้วจะลงสีฟ้า ฉันค่อนข้างชอบเทคนิคการแรงเงานะ และฉันก็จะทำอย่างนั้นด้วย ต้องรีบทำแล้ว เขาต้องมีมงกุฎทองคำ ว้าว ชอบจังอะฉันเป็นพ่อมดแพนเค้กมิกซ์เลยล่ะ เสร็จแล้ว ฉันพอใจกับผลงานมากๆ เขาเป็นหนึ่งในตัวละครโปรดของฉันน่ะ ฉันชอบชาเลนจ์น่ะจริงๆ ฉันว่าฉันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ อืมเฮ้ย ผมเสร็จแล้วล่ะ เร็วกรรมการ ผมต้องชนะรอบนี้นะ สุดยอดฝีมือ ส่งมาสิ อืม เริ่มจากอันไหนดี โอ้ อันนี้แล้วกัน ดูน่าสนใจนะ ฉันหวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตา โอ้ฉันอยู่ในสวรรค์แพนเค้กละ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ มีอะไรอีกนะฮึมอย่างน้อยครั้งนี้ก็ทำแพนเค้กนะฮึมรสชาติดีอยู่ ชอบนะ ตัดสินใจแล้ว คุณชนะ คุณชนะ ทุกคนชนะ ผมเหรอ เขาเหรอ อัปยศอดสูที่สุด ผมยอมรับได้นะ
ต้องทำแบบนี้ ถามจริง ใครทำอ่ะ ในนี้ลมไม่แรงด้วยซ้ำ แต่คิดอีกที มองไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่ใช่ลมก็แค่ challenge ใหม่น่ะ เล่นเกมไหม เพราะมันคือเกมไงล่ะสาวๆ อู้เจ๋ง ฉันเอาด้วยสิ อยากให้ฉันวาดโซนิกสินะ ดีนะที่มันเป็นการ์ตูนโปรดของฉัน เรามาต่อกันที่ส่วนสีฟ้าของภาพ ดีนะที่มีสีฟ้าเยอะเลย เป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมคุณแสดงความเป็นตัวเองได้ด้วยสิ่งนี้จริงๆ มันทำให้งานศิลปะของคุณมีชีวิต เหลือแค่วาดตาให้เสร็จ แค่เส้นโค้งอีกนิดหน่อย และโซนิกก็พร้อมทักทายแล้ว โอ้ยเขาน่ารักที่สุดเลยเนอะ ทาดาเสร็จแล้ว โอเคฉันเจอการแข่งขันจริงๆแล้ว แต่อาวุธที่ฉันเลือกคือแป้งแพนเค้ก เฮ้ยอย่างน้อยโซนิกก็กินได้นะ ฉันจะใช้สิ่งที่กินได้แทน เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเรากำลังทำงานกับเตาร้อนๆ สีผสมอาหารเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก คุณทำแป้งแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบด้วยวิธีนี้ เอาละเกือบเสร็จละอีกแค่นิดหน่อย และนี่ไงล่ะ ว้าว งานของฉันแหว่งไปครึ่งนึงแล้วอะ แล้วก็แหว่งมากขึ้นเรื่อยๆอะไรกันอะไม่เอานะ และผู้ชนะของเราคือเมดิสัน ไม่อยากเชื่อเลยวู้ฮู้ เออช่างเหอะฉันไม่เห็นแคร์ ฮะ กล้วยเหรอได้เลย อะไรอะ เออ ขอบใจของว่างสุดโปรดของฉันเลย อืม ว้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอเคเยี่ยมมาก เดี๋ยวนะชุดเหลืองเหรอนั่นแปลว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ challenge เรา ฉันทำอันนี้ได้แน่ดีนะที่มีสีเหลืองเยอะแยะ มันเป็นอะไรไปอ่ะไม่เอาน่ะฉันรู้ว่ามีอยู่ เอ็มม่าไม่ เออ เออเออ สงสัยฉันบีบแรงไป แพนเค้กฉันพังหมดแล้วเออ เออบอลบีบเนี่ยช่วยทำให้ใจเย็นได้เสมอเออ ดีนะที่ฉันไม่เจอปัญหาเนี้ย ปากกากาวร้อนเนี่ยเขียนลื่นเสมอและดีนะที่ฉันมีสีเหลืองมากมายให้ใช้ และหลังจากตัดเส้นฉันก็ได้ถมสีด้วย เยอะมาก แต่ความอดทนมันก็คุ้มอยู่นะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ทำให้มันดูสมจริงรอจนกว่าจะได้เห็นก่อนเถอะ เดาออกแม้ส่วนนี้คืออะไรใช่มันคือตาและแว่น ตอนนี้มันดูสมจริงขึ้นแล้วล่ะ ผลงานชิ้นเอกของฉันเสร็จละน่ารักมาก ว้าว ฉันว่าฉันพร้อมทำแล้วฉันจะเริ่มด้วยสีน้ำเงินแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่าใช่ไหม โอ้ยแว่นนี่น่ารักจัง น่ารักไปทั้งหมดเลยด้วย อย่าลืมมือเล็กๆของเขาด้วยนะและตอนนี้ก็ได้เวลาเติมสีละเห็นเขาหรือยังฉันต้องใช้สีอื่นก่อนที่จะใช้สีเหลือง ในที่สุดก็เสร็จแล้ว และคราวนี้ไม่มีสีตันแล้วด้วย แค่ต้องเติมหน้า ตา แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไงทุกคน พอได้แล้ว เฮ้ยหยุดนะ พวกเธอเสมอกัน เราชนะทั้งคู่เลยเหรอ yes yes yes
เอาล่ะ ฉันกำลังอยากกินแพนเค้กได้ที่เลย แถวนี้กลิ่นหอมจัง ถ้าฉันเติมสีสันลงไปหน่อยคงไม่ว่าใช่ไหม โอ้ทีนี้ก็น่ารักสุดๆแล้ว นี่เป็นบ้าอะไรของเธอ ต้องไม่ใช่ซอสมะเขือเทศสิ และคราวนี้ก็เลอะหมดแล้ว ความผิดของเธอคนเดียวเลย ทีนี้เราก็เลอะกันทั้งคู่ ฉันจะไม่พูดกับเธอแล้ว สาวๆจ๊ะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูครัวฉันสิ ไม่ใช่ความผิดหนูนะ เธอต่างหาก นึกออกแล้วว่าจะทำให้พวกหนูเข้ากันได้ยังไง มาเล่น challenge วาดแพนเค้กกัน เอาเลย พร้อมกันหรือยัง พวกหนูรู้จักใบหน้านี้ใช่ไหม เควินเหรอ เขาดูดีเหมือนภาพวาดเลยล่ะ ว่าไงเจ้าสาวๆ ผมเอาดอกไม้นี่มาให้คุณนะ อ่ารักใสๆ สาวๆ ก็มีฝันกันทั้งนั้นแหละ ฉันวาดรอยยิ้มของเขาได้กระทั่งในฝันเลยนะ แต่จะแปลงลงมาบนแพนเค้กยังไงดีขึ้นอยู่กับความเป็นศิลปินแล้วนะว่าไหม โอ้หัวใจ สีต่อไป ทีนี้ก็ชักน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะ หัวใจดวงนี้เต็มเปี่ยมด้วยความรัก แต่อันไหนจะน่าอร่อยกว่ากันนะ เกือบเสร็จแล้ว ชิ้นนี้ทำด้วยความรักล้นเหลือเลยนะ เราเห็นผลลัพธ์ไม่ไหวแล้ว มากลับด้านกัน แล้วก็พลิก น่ารักจังเลย ดูดีทั้งสองอันเลยนะสาวๆ ต้องออกมาจากใจแน่นอน แต่ฉันเลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะสิ หรือครั้งนี้จะให้ผ่านทั้งสองเลยดี เขาน่ารักมากๆเลยนี่นาว่าไหม แล้วต่อไปล่ะ เราจะกลับไปที่พื้นฐานกันนะ โอ้รูปทรงเหรอ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ดูท่าทางมั่นใจนี่สิ ดูแล้วจำไว้นะ ฉันนึกอะไรดีๆได้อีกอย่างแล้ว แบบนั้นฉันก็ทำได้เหมือนกัน เห็นไหม ก็เหมือนกันนั่นแหละ แอมเหมือนนิดนึงก็ได้ ทำไมของฉันถึงไม่เหมือนเธอกันนะ นาโอมิรู้ได้ยังไงกันว่าต้องทำยังไง จะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้นะ สู้ต่อไป อู้แม่ประทับใจนะ ก็ยังยากจะบอกได้จนกว่าจะลองพลิกดู แต่ต้องดูที่ความอดทนกัน ของเธอดูดีกว่าของฉันเยอะเลย ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ของนาโอมิดูดีเลยแหละ และนี่คือเหตุผลที่เธอเป็นผู้ชนะ
โอ้โอสัญญาณเตือนดัง
ตอนนี้ฉันคุมแล้ว
เอ่มไงคะ
นี่คือ challenge ต่อไปของเธอ เฮ้ย
ก็ควรเริ่มวาดเลยนะ อันเนี้ยกดดันสูงเลยแฮะ หวังว่าครั้งนี้จะผ่านนะ แต่ฉันจะไม่กังวลจนเกินไป ต้องตั้งสมาธิ เริ่มดูคุ้นๆหรือยัง ดีนะที่ฉันมีสีดำเตรียมไว้เยอะ ต่อมาก็สีแดงเข้ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฉันออกแบบด้วยการวาดเส้นไปในทิศทางต่างๆได้ เข้าใจหรือยัง และตอนนี้ก็ใส่รายละเอียดหน้ากาก ฉันเลือกสัญลักษณ์หัวใจ นี่ดีพอไหมคะ ดีสินะ เฮ้อคอยอย่างชั่ว เร็วเอมม่า โอ้ฉันว่าแพนเค้กนี่น่าจะทำให้คุณ happy นะ การร่างโครงเสื้อโฮสเป็นการเริ่มต้นที่ดี ฉันจะลง detail เพิ่มเติม โอ้ดูสีแดงสดนะสิ เกือบเสร็จแล้ว เรียบร้อย คุณชอบไหม เสมอกัน ไม่อยากเชื่อเลย วู้ฮู้ เฮ้ย อย่าเชียวนะ หอ หอ ดูเหมือนเขาจะชอบมากเลยสินะ เออ บายแล้วกัน เกิดอะไรขึ้น ก็ช่างเหอะ
ไอเป็นอะไรล่ะคะแม่ น่าสนุกดีใช่ไหมล่ะ ฉันว่าน่าจะไม่ยากนะ จริงไหม สีน้ำตาลนี่แหละใช่เลย ลุย ใครๆก็รู้วิธีวาดคัพเค้กจริงไหม แต่เจ้านี่ดูไม่เหมือนเท่าไหร่นะ เราทั้งคู่วาดเป็นอีโมจิรูปอึเห็นไหม แต่ก็น่ารักจะตายไม่คิดงั้นหรอ ดูดีทั้งคู่เลย ลงสีฟ้าอ่อนตามไป แล้วก็เติมส่วนที่เหลือให้ครบ เสร็จพร้อมกันจริงๆด้วย แต่สาวๆ นั่นดูไม่เหมือนคัพเค้กเท่าไหร่เลยนะ ศิลปะเป็นเรื่องของการตีความหรอกนะ มากลับด้านเจ้าหนูพวกนี้กัน และตุ้มเราทำได้แล้ว แล้วก็ออกมาสุดยอดทั้งคู่ด้วย แล้วไงต่อ อืมก็ไม่รู้สินะ แม้ว่าพวกหนูทั้งคู่อืมแพ้ ไม่มีใครชนะหรอ นี่ฟังทางนี้ ใช่แล้วไปจากที่นี่กันเถอะ เอาแล้วนะคะคุณผู้หญิงเรามีของกินในงานปาร์ตี้มาให้พวกคุณ ดูไม่ค่อยเหมือนของกินเท่าไหร่เลยนะ ตามสบายละกัน นี่คุณคะอยากกินขนมไหม โอ้ยอะไรกัน ไงเพื่อนหม่ำขนมของเรากันสักคำไหม ไม่หรอ เออแต่พอลองคิดดูอีกทีก็ได้นะ อย่างน้อยเราก็กำจัดไปได้ชิ้นหนึ่งล่ะ อยากแบ่งชิ้นนี้ด้วยกันไหม เรียบร้อย อืมก็ไม่เลวนะ โดยเฉพาะของที่หน้าตาแบบนี้นะ พร้อมหรือยังสาวๆ ได้เวลาของยูนิคอร์นกันแล้ว ลงมือได้ ฉันควรจะวาดเขาก่อนไหมนะ ฉันว่าฉันจะวาดปีก มือนิ่งแบบนี้จะวาดผิดได้ยังไงกัน โอ้ย ฉันต้องเริ่มแล้ว ยังเร็วเกินกว่าจะบอกได้ว่าอันไหนสวยกว่ากัน แต่ทั้งสองวาดด้วยวิธีที่ต่างกันเลย ไม่ว่าแบบไหนก็อาจกลายเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ได้ โอเค ตอนนี้วาดได้พอๆกันแล้ว อยากบอกหน่อยไหมว่านี่มันอะไร พวกเธอยังยุ่งกันอยู่เลย ลงสีสักหน่อยก็จะช่วยทำให้เจ้านี่มีชีวิตชีวาได้ ดูโทนสีที่สวยสุดๆนี้สิ ใช่เลย พวกมันสวยมากเลยนะ แต่ของฉันสวยกว่า ต่างกันเห็นๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาลงด้านในแล้ว ใช่ เกือบเสร็จแล้วนะ แต่ก็ยังต้องทำอะไรบางอย่างอีก เดี๋ยวก่อน ฉันจะให้หล่อนชนะไม่ได้นะ เอาไปเลย เฮ้ย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันมือลื่นไปหน่อยน่ะ นี่เธอได้กลิ่นอะไรไหม แพนเค้กของฉันไหม้หมดแล้ว โอ๊ยตายแล้ว พังหมด เออเออเออหยุดนะ รู้สึกแย่จัง กลับด้านของฉันดีกว่า เออ มันก็ยังดูดีอยู่นะ คราวนี้สเตซี่เป็นผู้ชนะแน่นอน แม่คิดว่าไงบ้างคะ อันนั้นดูแย่สุดๆ ดังนั้นสเตซี่จึงเป็นผู้ชนะ อย่างน้อยเธอก็ได้ลองทำมานะนะนาโอมิ
ไงเนี่ย ขอฉันกดปุ่มนะ เธอปล่อยสิ เออไม่นะ เอ่อ ตอนนี้เราควรกดปุ่มไหมนะ เพราะมันเจ๋งดีนะ ไม่ เดี๋ยว อะไรอะไม่เหรอ <laughs> ระวังล่ะ ว้าว เฮ้ย ดูเหมือนสถานการณ์เปลี่ยนแล้วนะ แต่เดี๋ยวก่อน ได้เวลาเริ่มแล้ว โอเค ใช้ได้ไหมนะ อืม ก็ไม่เลว ไม่เลว ไม่เลว เธอ error อ่ะ ฉันช่วยเอง เดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้น เธอต้องเท อ่า ทำการเริ่มเท แล้วเราต้องทำ pop it นั่นใช่ไหม งั้นต้องแบ่งส่วนสี รีบทำก่อนที่มันจะกรอบเกินไป อ่ะ ได้เวลาทำสีต่อไป ฉันว่าสีเขียวก็เป็น choice ที่ดี เห็นด้วยไหมล่ะ กด และป๊อป แบบนี้ อู้ฉันต้องลองดูบ้างนะเนี่ย เริ่มด้วยการวาดเค้าโครงวงกลม แล้วก็วาดเส้นให้ครบ อ่าสุดท้าย ตอนนี้ก็วงกลมเล็กๆ ได้เวลาลงสี ทำให้อยู่ในเส้นนี่ไม่ง่ายเลยแฮะ เราใกล้ทำเสร็จแล้ว เหลืออีกแค่นิดหน่อย เรียบร้อย ดูเหมือนจริงนะ ถ้าถามฉัน กด ใช่ ฉันชอบนะ พวกเธอชอบไหม อืม เอาล่ะ เราคิดว่าเธอชนะทั้งคู่อ่าฮะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยว ไม่นะ เรากลับมาที่โรงเรียนแล้วเหรอ แต่ยังไงอะ
เป็น challenge ที่น่ากินจริงๆเลย เราหวังว่ามันจะทำให้คุณหิวขึ้น ท็อปปิ้งแพนเค้กที่คุณชอบคืออะไร บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีก